ครับสวัสดีนะครับ ผมช่างเสนะครับ อิสรภาพนะครับ คนทำมาหากินนะครับ ชื่อช่อง YouTube นะครับ ฝากพี่ๆนะนะนะครับ ที่ยังมาใหม่หรือมาเก่า <laughs> ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับ มาอัปเดตชุดเดือนกันยายนนะครับหกสี่นะครับ อัปเดตจะอยู่ด้านหลังสิบ สิบสาม สิบสี่ท่านนะครับ ที่เป็นพร้อมยิงนะครับ ที่พร้อมใช้งานชุดนี้จะขึ้นให้ประมาณสิบสี่ สิบสาม สิบสี่ท่านนะครับ สิบสาม สิบสี่ลำ แล้วก็ยังไม่รวมที่ลูกค้าที่สั่งแต่พานท้ายมานะครับ ลูกค้าที่สั่งแต่พานท้ายมาก็มีอยู่หกเจ็ดท้ายนะครับนี่ครับกำลังใสนะครับเพิ่งเพิ่งใสนะครับเพิ่งใสปรับนะครับ ปรับใสปรับขนาดให้มันตรงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวก็ต่อท้ายแล้วก็ต่อท้ายนะครับนะครับ ชุดเดือนกันยานะครับเพิ่งไล่ใสวันนี้นะครับ เพราะว่าเพิ่งขึ้นรูปเสร็จเมื่อวานนะเพิ่งเพิ่งตัดขึ้นรูปเสร็จนะครับเมื่อวานเนี่ยเพิ่งตัดเสร็จนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นไม้ชิ้นเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นลำนี้เป็นไม้ชิ้นเดียว ผมว่าจะเปิด ผมว่าจะเปิดเบอร์นะครับลำนี้ เป็นประดู่ข้างนะครับ เป็นประดู่ข้างแถวบ้านผมเรียกมันจะแดง แดงแล้วออกม่วงม่วงนะครับลายสวย เป็นประดู่ข้างนะครับ หายากตัวนี้ ผมจะเปิดเบอร์นะครับ ที่ที่ที่เปิดเบอร์ทำไมไม่ทำไมไม่ขายเลยนะครับ ที่ผมจะเปิดเบอร์นี้คือ ผมจะเอา เอาเงินที่เปิดเบอร์นี่นะครับ ไปไปซื้อ ไปซื้อปลานิลนะครับ ไปซื้อลูกปลานิลมาปล่อยนะครับนะเพราะว่าผมผมจะเอาไปซื้อลูกปลานิลมาปล่อยในเขื่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ปลานิลในเขื่อนมันไม่มีนะครับ มันไม่มีนะครับปลานิลในเขื่อนในในบ้านผมเนี่ยมันไม่มีนะครับ แต่เป็นเขื่อนใหญ่นะครับ เนื้อที่เป็นพันไร่นะครับ แต่ปลานิลไม่มีเพราะว่ามันสูญพันธุ์นะครับ มันมีแต่คนหานะครับ มีแต่คนหาไม่มีคนปล่อยนะครับ มันก็เลยหมดไปนะครับ มีแต่ปลาชะโดปลากายนะครับ แต่ลำนี้ทำเสร็จผมจะเปิดประมูลอยู่ครับตัวนี้ รอติดตามชมนะครับ เป็นกำคอล่องนิ้วนะครับ ก่งไกตรงนี้จะเป็นเลสเป็นชุดพร้อมยิงเลยนะ ผมจะเปิดประมูลนะ เอ้ยเปิดเปิดเบอร์นะครับ ชุดลำนี้ ฝากติดตามด้วยนะครับ เปิดเบอร์ นะครับ จะเอาจะเอาเงินที่ได้จากเปิดเบอร์ลำเนี้ยนะครับ ไปซื้อปลานิลไปปล่อยนะครับนะครับผมเปิดเบอร์สมมุติผมเปิดเบอร์ได้เท่าไหร่ผมก็เอาไป ซื้อลูกปลานิลนะครับซื้อลูกปลานิลมาปล่อยทั้งหมดเลยนะครับลำนี้เฉพาะลำนี้ลำเดียวที่ผมทำพร้อมกับชุดนี้เลยนะ น่าจะเป็นผมน่าจะเปิดเบอร์ เป็นเป็นงวด งวดไอ้สิ้นเดือนกันยานะครับหรือวันที่หนึ่งของตุลานะครับ น่าจะเป็นงวดของวันที่หนึ่งตุลานะครับที่ผมจะเปิดเบอร์นะครับ ก็คือสิ้นเดือนนี้นะครับตั้งเริ่มผมน่าจะทำเสร็จก่อนวันที่สิบห้าผม ก็คือหลังวันที่สิบหกนะครับหลังวันที่สิบหกผมผมจะเปิดเบอร์เลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอยากจะจองเบอร์นะครับอยากจะจองเบอร์นะครับ ลูกค้าก็ ทักมาหาผมได้นะครับทักมาหาได้เลยนะครับ ทัก message Facebook มาได้เลยหรือ ไลน์ มาได้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับกับ ไอ ดี ไลน์ นะครับศูนย์ เก้า แปด หก สอง ห้า สาม แปด ศูนย์ หกนะครับ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ นี่อันเดียวกันนะครับท่านถ้าท่านใดอยากเปิดเบอร์นะครับก็จะครับ ทักมาหาผมได้เลยนะเดี๋ยว รอวันที่สิบห้าผมทำเสร็จนะครับวันที่สิบห้านะครับหลังหลังวันที่สิบหกนะครับวันที่หลังวันที่สิบหกปุ๊บนะครับ วันที่สิบเจ็ดผมจะเริ่มเปิดเบอร์เลยนะครับแล้วก็ ไปลุ้นกันวันที่หนึ่งตุลานะครับว่ามันจะ ออกอะไรนะครับ ก็ได้หนึ่งคือพี่ๆนานาหนึ่งคือพี่ๆนานานี่ ได้ทำบุญด้วยนะครับเพราะว่าเงินที่ผมจากเปิดเปิดเบอร์ตัวนี้ผมจะเอาไปซื้อลูกปลานิลนะครับซื้อลูกปลานิลหนึ่งหนึ่งคือนานาได้ทำบุญร่วมกับผมด้วยนะครับ ผมจะเอาไปซื้อลูกปลานิลสอง นานาท่านใดที่ทายถูกนะครับท่านใดที่ ทายถูกก็ซื้อเบอร์ได้ถูกนะครับนานาก็ได้ปืนปืนกระบอกนี้ เป็นไม้ชิ้นเดียวเลยนะครับส่วนมากจะไม่ไม่มีนะครับส่วนมากจะไม่มีไม้ชิ้นเดียวจะไม่ทำกันนะครับ แต่ลำนี้เป็นไม้ชิ้นเดียวเลยประดู่ข้างเลยครับทั้งลำเลย ยาวจะอยู่ที่ร้อยร้อยสี่สิบห้านะครับร้อยสี่สิบห้า ชักแปดสิบปีกโรลเลอร์นะครับผมจะใส่ตัวนี้นะครับชักแปดสิบปีกโรลเลอร์ผมใส่ตัวนี้นะครับ ถ้าพี่ๆนะนะท่านใดจองเบอร์ถูกนะครับหนึ่งคือได้ทำบุญร่วมกับผมนะครับผมซื้อปลานิลไปปล่อยสอง นานาได้กระบอกนี้ไปเลยนะครับสมมตินานาจอง จองสองเบอร์นะครับนานาจองสองเบอร์มูลค่าสองร้อยบาทประมาณนี้นะครับ จองสองเบอร์มูลค่าสองร้อยบาทนะครับ ถ้านานาจองเบอร์ถูกนะครับนานาก็ได้ปืนกระบอกนี้ไปในมูลค่าสองร้อยบาทนะครับ นะครับผมหรือนานาจองเบอร์หนึ่ง จองเบอร์หนึ่งร้อยหนึ่งแบบนี้นะครับ นานาจองถูกนะนานาจองถูกนะครับนานาจองถูกปุ๊บ นานาก็ได้กระบอกนี้ไปเลยนะครับราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับการเปิดเบอร์นะครับ นะครับเดี๋ยวท่านใดอยากจองก็ หลังวันที่ สิบหกนะครับผมจะทำเสร็จก่อนว่ามันจะถูกใจนะนะไหมสวยไหมอะไรไหมนะครับ หรือไม่ก็มันจะคดจะงอไหมก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะครับอย่างตอนนี้คือมามาให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ว่าเงิน ที่ได้ผมจะเอาไปซื้อลูกปลานิลมาปล่อยเขื่อน นะครับ ก็มาร่วมเล่นกันนะครับเดี๋ยว ต้องรอดูอีกทีนึงเดี๋ยวให้อัปเดตให้ดูครับ ด้านหลัง นะครับ ชุดนี้จะเป็น ลูกค้าที่สั่งมามีแต่สั่งแต่ท้ายมาเดี๋ยวสักครู่นะครับ มีทั้งสั่งแต่ท้ายชุดนี้จะเป็น เนี่ยกำคอสักเพิ่งขึ้นรูปนะครับยังไม่ได้ถูไม่ไถไม่ใสนะครับลายมันยังไม่มีนะ แต่ถ้าถูไถใสเสร็จลายมันไม่ต้องห่วงครับ มันจะเป็นประดู่ออกแนวลายเสือๆลายโหดๆนะครับ นี่ครับดูลายเสือครับ ดูลายเสือขนาดยังไม่โดนนี่นะครับนี่ นี่ครับ อ่าดูครับนี่ นะครับตอนขึ้นรูปนะครับมันไม่มันยังไม่สวยหรอกนะครับเพราะว่าผมขึ้นรูปแล้วก็ ผมจะขัดเอานะครับนี่ขึ้นรูปมันขี้เหร่ขี้เหร่แบบนี้แหละตอนขึ้นรูป นะครับประมาณนี้นะครับลูกค้าที่สั่งมาแต่เฉพาะพันท้าย ชุดนี้จะมีติดกระพี้เล็กน้อยนะครับแต่กระพี้กระพี้ไม่ใช่กระพี้ธรรมดากระพี้สวยลายเสือนะครับนี่ เป็นกระพี้สวยลายเสือนะครับมันหายากนะครับเป็นไม้หายาก นะครับสวยแต่ แต่พอทำเสร็จกระพี้มันไม่ได้เยอะหรอกนะพี่ๆนะนะนะผมยังต้องขัดต้องปัด ปรับให้มันเล็กนะครับเหลือให้ให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ เนี่ยครับ นะครับผมพี่ๆนะนะที่สั่งเป็น นี่นะครับ นะครับผมเป็นเฉพาะพานท้ายหรือพร้อมพร้อมยิงนะครับพร้อมใช้งาน นะครับก็ประมาณนี้เอา นะครับผม ประมาณนี้เลยลำนี้แหละจะเปิด เปิดเบอร์เป็นชิ้นเดียวเลยไม้ชิ้นเดียวเลยครับ นะครับ เดี๋ยวผมต้องขอจบอัปเดตเพียงเท่านี้ก่อนนะเพราะว่า คือบางทีปัญหาที่อาจจะไม่ได้ลงบ่อย ลงบ่อยคือหนึ่งนะครับ ไอไอไอโทรศัพท์ผมเนี่ย ไอเจ้าโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ โทรศัพท์เครื่องนี้คือ ความจำเครื่องมันเต็มนะครับเพราะว่าความจำเครื่องมันเยอะอยู่แต่พอดีผมมีแอป มีแอป เยอะนะครับมีแอปเยอะมีรูปภาพที่ที่ถ่ายเป็นหน้าไม้ยิงปลานี่เยอะนะครับมันก็เลยทีนี้ความจำเครื่องมันเต็ม นะครับ ผมอยากจะถ่ายวิดีโอลงช่อง YouTube ให้ลูกค้าได้ที่ติดตามได้รับชมอยู่แต่ว่าบางที มันเต็มนะครับมันเต็มมันอัพโหลดไม่ได้ <laughs> ผมนะครับเดี๋ยวต้องรอ เครื่องใหม่ก่อนนะครับหาเครื่องใหม่ก่อน นะครับ นะครับผม ชุดเดือนกันยายนนะครับหกสี่นะครับก็นี่ครับเพิ่งเริ่มนะครับน่าจะ ชุดนี้นะครับชุดนี้จะได้อยู่สิ้นเดือนนะครับ ชุดนี้ชุดเดือนกันยาคือสิ้นเดือนเสร็จนะครับ สิ้นเดือนเสร็จนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมตอนเย็นผมจะทักหาลูกค้านะครับว่ามีเริ่มทำของใครบ้างนะครับ ก็คือเดือนกันยาชุด เดือนไอ้สิ้นเดือนกันยาเนี่ยครับเสร็จนะครับ ชุดนี้เพราะว่าผมทำชุดละเดือนนะครับ ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขอทำงานต่อก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ นะครับขอบคุณพี่ๆนะนะนะครับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ นะครับผมผมขอบคุณมากนะครับลูกค้าพี่ๆนะนะที่อุดหนุนนะครับซื้อหน้าไม้ยิงปลากับผมนะครับหรืออุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ นะครับผม ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ